สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เคารพรักทุกท่าน ผมสร้างมั่งในช่องนายช่างใหญ่ วันนี้ก็ ผมนะฮะนำเอาอะไรมาเสนอ <laughs> ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะ กับผมก็หนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับ เรื่องเรือเนาะเรื่องเรือแล้วก็ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรือนะครับ วันนี้ผมก็พามาเที่ยวชมนะ อู่เรือชนิดหนึ่งนะครับ ชนิดหนึ่ง ที่มีใช้งานอยู่บ้านเราเนาะก็มันก็จะมีอู่เนาะก็จะเป็นอู่ลอยนะอู่ลอยนะก็รู้จักกันแล้วเนาะผมก็ทำไปหลายคลิปแล้วเกี่ยวกับอู่ลอย แล้วก็อู่ที่เป็นลักษณะของคานเรือเนาะคานเรือก็มีใช้งานอย่างแพร่หลาย มีทุกจังหวัดนะครับที่มีทะเลนะครับที่ติดกับทะเลเนี่ยเขามีทุกจังหวัดเลย เขาเรียกว่าคานเรือเนาะเรือประมงเรือขนาดเล็กขนาดกลางนะฮะ ไปใช้บริการกัน ตามภาพนะครับตามภาพเป็นอู่แบบไหนเอ่ยเขาเรียกว่าอู่แห้งนะครับอู่แห้งหรือ อู่แบบประตูเขื่อนนั่นเองเป็นไงเนี่ย ตอนแรกเนี่ยมีเรือนะเรือสองลำนะครับเข้ามาแต่เมื่อเช้านี้เขาเอาเรือออกไปแล้ว เวลาที่ผมถ่ายคลิปก็เป็นเวลาพักเที่ยงนะครับ เวลาบ่ายเนาะเขาก็ เอาเรือออกไปแล้วเนาะ <laughs> ลักษณะการทำงานของเขาคืออะไรนะครับในอะไรคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูลักษณะเด่นของเขาก่อนกันละกันเนาะก่อนที่จะไปดูว่าเขาทำงานกันยังไงนะครับ ลักษณะเด่นเนาะของอู่เขาเรียกว่าอู่แห้งแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของซองนะครับที่ขุด เข้ามานะที่ขุด ไม่ว่าจะเป็นตามชายฝั่งทะเลนะครับ หรือตาม เขาเรียกว่าแม่น้ำนะครับ ขุดเข้ามานะครับ ขุดเข้ามาแล้วก็ทำเป็นซองเนาะสำหรับเรือนะครับสำหรับเรือที่จะเขาเรียกว่าเอามาขึ้นบกเนาะ แล้วเขาก็ก่อสร้างนะครับทำเป็นซองทำเป็นคอนกรีตแข็งแรงทนทานนะครับสองฝั่งซ้ายขวาแล้วก็มีประตูเนาะ ข้อเด่นเนาะข้อเด่นหลักๆเลยนะครับของเขาสำหรับอู่แห้งนะครับเขาเรียกว่าอู่แห้งเนาะอู่แบบนี้เขาเรียกว่าอู่แห้งหรืออู่แบบ ประตูเขื่อนนะครับ ลักษณะเด่นใหญ่ ๆ ของเขาเลยก็คือว่า เป็นการลงทุนครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ใช้งานยาวนานมากนะครับ ใช้นานถึง 40-50 ปีนะครับ จนคอนกรีตนะครับมันจะหมดอายุการใช้งานประมาณนั้นแหละ แล้วก็ซ่อมบำรุงง่ายนะซ่อมบำรุงง่ายเป็นไง เนี่ย อู่แห้งนะครับ แล้วก็ข้อเสียเด่นๆของเขาเลยนะ เด่นๆเลยนะ ข้อเสียของเขาคืองบประมาณในการก่อสร้าง สูงมากแม่งโคตรแพงอ่ะ อู่แห้งนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็มาถึงลักษณะการใช้งานของเขาก็แล้วกัน ประตูเขื่อนนู่นนะครับ ประตูเขื่อนอยู่นู่นเลยดำๆทะมึนทะมึนนั่นแหละเขาเรียกว่าประตูเขื่อนเดี๋ยวซูมเข้าไป เป็นไงนี่ประตูเขื่อนเด้อ เขาเรียกว่าประตูเขื่อนนะครับ หรือประตูกั้นน้ำก็ได้นะครับ เวลาเขาใช้งานเนาะเขาจะทำการนะครับ เปิดประตูเขื่อนเนาะเอาน้ำนะครับ เข้ามาในอู่นะครับ ในอู่แห้งให้เต็มเลยให้เต็มเลย เวลาน้ำขึ้นเนาะเวลาน้ำขึ้นสูงสุดหรือใกล้เคียงประมาณนี้แหละ เพื่อที่จะเขาเรียกว่าดึงประสิทธิภาพสูงสุดของอู่นะครับ ระดับน้ำเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะปล่อยน้ำเข้ามานะครับปล่อยน้ำเข้ามาเสร็จ น้ำเนาะในอู่กับน้ำด้านนอกก็เสมอกันเนาะเขาก็ทำการลากเรือนะครับลากเรือ เข้ามาในอู่นะครับพอเขาลากเรือเข้ามาในอู่แล้วจัดตำแหน่งซ้ายขวาหน้าหลังเนาะให้ดีๆเขาก็จะทำการปิดประตูนะครับปิดประตูอู่แล้วก็ดูดน้ำออกแค่นั้นเองเนาะเมื่อดูดน้ำออกน้ำก็ลดระดับลงเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เรือเขาก็จะนั่งหมอนประมาณนี้ <laughs> เป็นไงเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูรอบๆกันละกันใกล้ๆเนาะใกล้ๆใกล้ๆประตูเขื่อนว่าเขาทำหน้าที่ยังไงทำงานยังไงเนาะประตูเขื่อนอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะเดินมาถึงแล้วนะครับช่วงท้ายอู่นู่นหัวอู่ <laughs> หัวอู่จะอยู่ฝั่งนู้นเนาะนี่มาแล้วมาแล้ว แมบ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  อันนี้ก็เป็นประตูเนาะอันนี้ก็น้ำซึมๆไม่แน่ใจเขาจะทำอะไรต่อ <laughs> ก็ประตูเขื่อนเขาปิดเปิดยังไงนะครับปิดเปิดยังไงผมขออธิบายอย่างนี้ละกัน ประตูเขื่อนเจ้าตัวนี้นะครับ ประสิทธิภาพของเขานะครับเป็นเหมือนเรือดำน้ำ <laughs> นึกภาพออกไหมเป็นเหมือนเรือดำน้ำ ความจริงมันก็คือ เรือประตูเนี่ยมันสามารถลอยน้ำได้นะครับลอยน้ำได้เมื่อต้องการปิดนะครับทางเจ้าหน้าที่ของเขาจะดูดน้ำนะครับเข้าไปไว้ในประตูประตูเขาจะมีห้องอับเฉา มีถังนะครับถังเก็บน้ำเยอะแยะนะครับ 4-5 ถังนู่นแหละหลายถังนะครับเพื่อถ่วงนั่นเองเพื่อถ่วงน้ำหนักให้ เขาเรียกว่าประตูเขื่อนเนี่ยเขามีน้ำหนักกดเนาะกดลงไปนะครับเพื่อทำการปิดแล้วเขาก็จะมีร่องนะร่องไว้ล็อกเนาะ มีลิ่มมีล็อกอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเป็นกลไกของเขาและทีนี้เวลาเขาจะเปิดเขาจะเปิดยังไงเวลาเขาจะเปิดนะครับอย่างที่บอกไปมันเป็นห้องอับเฉานะครับมันเป็นห้องโพรงอากาศเขาก็จะดูดน้ำออกเมื่อดูดน้ำออกนะครับประตูเขาก็จะเบานะครับก็จะเบาแล้วเขาก็จะลอยตัวขึ้นมาเนาะเมื่อลอยตัวขึ้นมาพ้นจากลิ่มล็อกต่างๆนะครับเขาก็จะทำการลากประตูออกเนาะลากประตูออกประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างมีตัวอย่างอยู่นะ เอามุมมองนี้ก็แล้วกันเนาะ ผมก็ไม่อยากให้มันติดอะไรมากมายนะครับมุมมองนี้เห็นไหมเอ่ยนี่คือประตูเขื่อนนะครับประตูเขื่อน ความหนาประมาณ3 เมตรครึ่งนะครับ เห็นไหมมันเป็นทีนี้มันก็สามารถที่จะถ่วงน้ำได้เนาะเมื่อต้องการให้มันลอยตัวเขาก็ดูดน้ำออกเนาะถ้าให้อยากจะให้มันจมเนาะเขาก็ ดูดน้ำเข้าประมาณนี้ <laughs> สำหรับประตูนี้นะประตูนี้เขาก็ดูดน้ำเข้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะมันก็เลยจมนะมันก็เลยจมเป็นไง พามาชมนะครับคลิปสั้นๆเนาะ เกี่ยวกับอู่นะครับที่เป็นลักษณะของอู่แห้งนั่นเอง <laughs> นี่อู่แห้ง <laughs> อันนี้เขาก็ทำงานกันอยู่เนาะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาจะเปิดประตูหรือปิดประตู ลักษณะผุดๆแบบนี้ก็น่าจะเป็นการดูดน้ำออกเนาะดูดน้ำออก ก็แค่นี้ละกันเนาะแค่นี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ประมาณ 5 นาทีกว่าๆสวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะฮะการเติมน้ำลง ในอู่แห้งเนาะอู่แห้งเขาเรียกอู่แห้งนะฮะ ตอนนี้เติมน้ำเต็มแล้วเรือลอยแล้วนะครับ เหลือแต่เปิดประตูนะครับ เปิดประตูเขื่อนออก ก็เติมน้ำมาละ ก็จะอาศัยตอนจังหวะที่แบบว่าน้ำขึ้นสูงสุดเนาะแล้วก็จะปล่อยน้ำเข้ามาเลยนะครับไม่จำเป็นต้องดูด พอเปิดประตูเขื่อนก็จะลากเรือออกไปเนาะให้เห็นแค่นี้แหละ เห็นเยอะไม่ได้เนาะเดี๋ยวติด <laughs> มีเลขเรือด้วย ก็นู่นอยู่ไกลๆนู่นแหละ ประตูเขื่อน